อันนี้เป็นลูกที่ใดครับยืนอยู่นี่
ลูกแรกครับผมแม่เขาก็ท้องเลยครับผม
อันนี้เป็นแม่ติดท้องแล้วนะครับพี่น้องครับ
แม่ติดทองครับทอง KF68 ครับ
แพ็ค KF68 เป็นแพ็ค2ได้3นะครับพี่น้องครับ
ครับแพ็ก2 ใน3ครับ
นี่น่าสนมากๆครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับ เจอกันแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผมเอาครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผู้ใดอยากจะได้งัวสวยๆงามๆนะครับพี่น้องครับก็จะเป็นงัวแม่ลูกกับงัวทองนะครับพี่น้องเด้อมีหลายโตอยู่เด้อครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาที่ เอสารคามนะครับพี่น้องครับพิกัดกายุทีบ้านหนองคูชัยตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับเด้อมีงัวแม่ลูกมีงัวทองมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะนี่ละ ผู้ใดอยากจะได้ตัวใดนะครับมีตัวใดน่าสนใจอยากจะได้ งัวไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับนี่ งัวแม่ลูกก็สวยๆนะครับเด้อเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปพูดคุยทักทายกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
มื้อนี้มีมาให้พี่ให้น้องจักโตครับ
สองคมกับสองแม่ม่านครับผม
มีแม่ลูก2คู่กับเป็นงัวทองอีก2โตนะครับพี่น้องครับเอาขอเริ่มจากงัวเดียวที่เป็นงัวทองก่อนนะครับเนาะ
ครับผมครับ
เอาเริ่มจากตัวนี้ครับพี่น้องครับวัวแดงแดงบดสวยๆนี่แหละครับพี่น้องครับนี่
ครับ
แหละครับมาเบิ่งกันมาตัวนี้ทองพอใดนะครับแต่ค่าจะเปิดจะห้องมาเท่าไหร่นะครับเด้อสำหรับผู้ที่มองหางัวทองนะครับเนาะเอาตัวนี้นี่ เป็นงัวทองพอใดครับ
ท้องปีศาจแดงครับผม
ปีศาจแดง PZ130 นะครับพี่น้องครับมีใบมีหลอดไห่นะครับพี่น้องครับนี่ ผสมวันที่ 6 พฤษภานะครับพี่น้องกำหนดคลอดกับ15 กุมภาพันธ์ 65นะครับพี่น้องครับเอางวดตัวนี้เป็นในลูกที่ไหนครับที่ท้องอยู่นี่
ลูกแรกครับผม
ลูกแรกนะครับพี่น้องครับส้นสูงนี่วัดแล้วยุทธไหนครับตัวนี้
ยู138 39ครับเกือบ140ครับ
138 ถึง 139 เกือบจะ140นะครับเด้อนี่แหละพี่น้องครับเป็นงัวแดงที่ลักษณะบัวตกส่วนนะครับจะได้ในเรื่องของความสดนะครับพี่น้องแล้วก็อยู่นี่ท้องก็คือเป็นตรวจแล้วนะครับเนาะ
แม่ครับ ผม
ตรวจท้องแล้วนะครับ
นี่ตรวจอีกครับผม
นี่นะครับส่วนท้ายครับพี่น้องจิ้มดำๆสนิทนี่แหละครับผมนมกะซีหัวอยู่ด้วยครับเด้อพี่น้องครับ ตัวนี้บ่มีตำหนิตรงไหนนะครับเนาะ
บอมี่ครับผม
ไม่มีตำหนิส่วนสูง137 138ได้นะครับพี่น้องครับ
เกือบ140 แล้วครับนะครับ
เกือบ 140แล้วครับเบื้องด้วยสายตานี่พี่น้องนี่แหละผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ เอาเบื้องส่วนหน้าครับพี่น้องครับนี่แหละ เขากระสันๆนี่แหละครับพี่น้อง เอาไอ้ตัวนี้นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดวายุ55ครับผม
55,000นะครับอันนี้คืองวดทองนะพี่น้องเด้อ
ครับทองหาเดือนก็แหละครับ
ท้อง5 เดือนกว่าของปีศาจแดง PZ130 นะครับรับประกันตำนี้ให้ทุกอย่างนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
วันนี้ช่องทางการติดต่อครับผม
อ่า ไอ้ใน Facebook เอสารคามก็ได้ครับ Facebook เอสารคามก็มีครับ ครับ แล้วก็เบอร์โทรผม 0831442898 ครับ
นี่แหละครับผมเดี๋ยวมี2เบอร์เดี๋ยวผมจะขึ้นอีกเบอร์หนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ หรือ Facebook เอสารคามนะครับไปติดตามกันได้นะครับพี่น้องเดี๋ยวก็จะพาพี่น้องยางเบิ้งไกลๆนะครับเนาะดูกีบดูเล็บเป็นจังไดนะครับพี่น้องครับนี่ หลายๆคนอยากจะเบิ้งกีบอยากจะเบิ้งเล็บนะครับเนาะนี่แหละพ่วงหางเป็นจังไดครับพี่น้องครับ เอาเบิ้งเอาเด้องัวบ่มีตำหนิหรอกครับพี่น้องครับนี่ มีให้เลือกนะครับพี่น้องครับหลายตัวผู้ใดอยากจะได้งัวทองชัวร์ๆครับพี่น้องครับเอสารคามนะครับเด้อนี่แหละ อำเภอวาปีนี่แหละครับพี่น้องเอา ตัวแรกผ่านไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวก็จะพาไปเบิ้งตัวต่อไปที่เป็นงัวทองนะครับเนาะหมูลูกสวยๆหมูหนาๆตันๆเนี่ยเอาไว้ก่อนครับพี่น้องครับนี่ รอติดตามแล้วกันเนาะว่าจะเปิดไปเท่าไหร่ นี่นะครับพี่น้องเอาตัวบัวท้องตัวต่อไปก็คือแม่ใหญ่ๆนี่นะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้อง ตัวนี้ท้องพ่อไดครับนี่
ตัวนี้ทอง KF68 ครับผม
KF68 อันนี้บ่เป็นท้องใหญ่หรอครับตัวนี้
แม่ครับทอง8 เดือนก็แล้วครับ
ท้อง8 เดือนกว่าแล้วเด้อครับพี่น้องครับเตรียมทกินน้องอย่างเดียวครับพี่น้อง นี่ใบหลอดผสมนะครับพี่น้องเด้อ กาลิต KF68 นะครับพี่น้องครับตัวที่ผสมไว้กับแม่นี่เนาะ
ครับ
ผสมวันที่ 11 กุมภาพันธ์นะครับพี่น้องครับกำหนดคลอดกับ14 พฤศจิกายน64นี่นะครับพี่น้องครับส่วนสูงอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้144 145ครับผม
144 หรือ 145 โดยประมาณนะครับพี่น้องเป็นงัวที่สีแดงดีทั้งตัวนะครับแล้วก็เครื่องบดนี่จัดจ้านครับพี่น้องครับนี่เครื่องบดเยอะนะครับพี่น้องนี่เป็นงัวที่ค่อนข้างอ่างลึกอ่างใหญ่นะครับเด้อเอาใครอยากจะได้แบบนี้นะครับบ่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับ ครับผม
นี่นะครับ ตัวนี้เพิ่นจะเปิดจะห้องไว้เท่าไหร่นะครับพี่น้องเอามาเบิ้งนี่คือส่วนท้ายนะครับพี่น้องเด้อ ส่วนท้ายจิ้มดำๆนี่แหละครับผม อยากจะได้ เอาตัวนี้ห้องไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ห้องไว้ที่76ครับผม
76,000นะครับพี่น้องเด้อตัวนี้เปิดไว้ที่ 76,000นะครับงัวท้องอันนี้เป็นท้องที่ไหนครับ
นี่ท่อง3ครับผม
ท้องที่3นะครับพี่น้องเด้อ 76,000นะครับพี่น้องค่ารถกับซอยคือเก่าบ่ครับตัวนี้
แม่นครับคารถซอยที่เราครับผม
นี่นะครับพี่น้องผู้ใดอยากจะได้งัวลักษณะแบบนี้ครับไปให้ลูกแดงๆให้หนังหนาๆครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ถือว่าน่าลุ้นขึ้นกันครับพี่น้องปัญหาตำหนิตรงนี้บ่มีแล้วครับเนาะ
บ่มีครับผมบ่มีครับ
ไม่มีตำหนินะครับนี่เด้อส่วนหน้าหูสั้นๆนี่แหละครับพี่น้องครับนี่ใครอยากจะได้โทรเลยเบอร์โทรก็
เอาไปกินน่องเลยครับผมเดือนเดียว <laughs> ครับ
เตรียมกินน่องเลยครับพี่น้องครับคลอดเดือนหน้านี่แหละพี่น้อง <laughs> เดือนเดียวนะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับเด้อใครสนใจนะครับ เอาเบื้องด้านข้างครับพี่น้องครับ ดูด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ นี่แหละครับ เป็นงวดที่ค่อนข้างที่จะอ้างลึกนะครับพี่น้องครับ เอาไม่มีตำหนิครับผม ตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปเป็นงวดแม่ลูกนะครับพี่น้องเด้อ
เอา ครับแม่ลูกเลยครับ
นี่นะครับ
ยิน
แม่ลูกเอานี่นะครับลูกมันตัวนี้สิพาเบิ้งลูกเบิ้งทายยางไปน้ำครับพี่น้องครับมาเบิ้งกันว่าลูกตัวใดนะครับพี่น้องลูกพ่อใด นี่นะครับเด้อ เนี่ยแหละครับ ไปลูกไปเร็ว
ดื้อขนาด ลึ
เอา
่
ว่า
งหลายจนบ่ย่านคนครับ
คือ งัวตัวนี้คุ้นมากไหมครับพี่น้องครับ
<laughs> เพิ่นล่ะแม่เพิ่นหวงลูก
นี่นะครับเด้อตัวแมนครับพี่น้องครับ
เพิ่นล่ะ
นี่แหละครับเอาอันนี้คู่แม่ลูกนะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นลูกของไอ้พ่อตัวไหนครับ
นี่ครับปูตินบ่ครับผมมันอ่าน
อันนี้ลูกของปูตินนะครับพี่น้องครับของไอ้สาย SK 600นะครับพี่น้องครับนี่แหละ SK 600คือตัวนี้เด้อผู้ใดผสมไว้ครับปูตินนี่แหละลักษณะการส่งลูกครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะอ่านไว้มือคลอดนี่ครับพี่น้องครับ24 พฤษภา 64นะครับในใบกำหนดคลอดนี่ครับพี่น้องครับผู้ใดใส่ SK 600ที่หมอผสมให้นะครับกับลูกจะออกมานี่นะครับเด้อทายาทผลงานครับพี่น้องซึ่งตัวนี้นี่เกิดจากแม่ตัวสี แดงขอบเปลือกนี้นะครับพี่น้องครับถือว่าแม่ตัวนี้ส่งลูกนี่เด็ดเลยแหละครับพี่น้องส่งลูกเด็ดส่งลูกเก่งมากนะครับเด้อ อันนี้เป็นลูกที่ใดครับยืนอยู่นี่
ลูกแรกครับผมแม่เขาก็ท้องเลยครับผม
อันนี้เป็นแม่ติดท้องแล้วนะครับพี่น้องครับ
แม่ติดทองครับ ทอง KF68 ครับ
แพ็ค KF68 เป็นแพ็ค2ได้3นะครับพี่น้องครับ
ครับแพ็ก2 ใน3ครับ
นี่น่าสนมากๆครับพี่น้องครับกาลิต KF68 นะครับที่ผสมไว้กับแม่อีกนะครับเด้อท้องที่2นะครับ วันที่ผสม26 สิงหานะครับพี่น้องครับกำหนดคลอดกับ26ถึง11 มิถุนายนนะครับ26 พฤษภาถึง 11 มิถุนาปี65นะครับเด้อ
ครับตัวทองแล้วครับ
ตรวจท้องผ่านเรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อท้องชัวร์ๆนะครับพี่น้องครับนี่แหละใครอยากจะได้
ครับ
เนาะนี่แหละผลงานการส่งลูกของแม่นี่ครับพี่น้อง
ครับหล่นธรรมชาติครับลูกเขาหล่นธรรมชาติ
ซึ่ง ลักษณะเด่นตัวนี้นี่เป็นหัวโล้นธรรมชาตินี่ครับนี่ ลูกตัวนี้ครับพี่น้องครับ ส่งลูกเก่งมากเลยครับเด้อนี่ แม่ท้องแล้ว KF68 คู่นี้มีตำหนิตรงไหนบ้างครับ
มอมี่ครับผม
ไม่มีตำหนินะครับนี่แหละเบื้องทายยางครับพี่น้องลูก
ครับ แม่เขาจะหวงลูกแน่นิดนึงครับ
นี่นะครับพี่น้องเอาคู่นี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับแม่ติดท้องพร้อมนี่
คู่นี้เบ้าไว้อยู่99,000ครับผม
99,000 นะครับได้งัว3ตัวเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละตัวที่3อยู่ในท้องของแม่นี่นะครับพี่น้องครับแม่นี่สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ครับ แม่นี่อยู่140ได้ครับผม
140กว่าแล้วล่ะพี่น้องเอาตีต่ำๆไว้ดินี่140นี่พี่น้อง
ครับ 140กว่าครับ
นี่นะครับเด้อเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งลูกชัดๆนะครับพี่น้องครับการส่งลูกของแม่นี่ต้องบอกเลยว่าเกินตัวทั้งสีทั้งเนื้อหนังนะครับพี่น้องครับแล้วก็ลักษณะเด่นไหมานี่ก็คือหล่นธรรมชาตินะครับพี่น้องนี่ ผู้ใดสนใจอยากจะได้นะครับพี่น้องครับนี่ รูปร่างหน้าตาหน้าเอิกช่วงไล่เป็นยังไงครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดกำลังมองหางัวไปจดเอฟนะครับพี่น้องครับเอาไปเป็นงัวสายพัฒนาได้นะครับตัวนี้นี่หนังหนาๆย่อยๆครับพี่น้องครับเอา
หนาๆครับ <laughs> ย่อยๆครับนะครับ
แผ่นหลังเป็นยังไงครับพี่น้องครับ
หนาเลยครับ
งัวตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นงัวที่เชื่องมากๆเลยแล้วครับพี่น้องเด้อ
ครับ ไล่บ่ไปครับ
ไล่กับว่าไปนะครับพี่น้องเอาสิเบิ้งดากครับพี่น้องครับบัดนี้ นี่นะครับเด้อ เราจะดูดากนะครับพี่น้องนี่แหละ นี่แหละครับจิ้มดำสนิทเด้อครับพี่น้องครับเอาไปยกกับแม่สนุกไป เอาต่อรองเอาครับพี่น้องครับอยากจะแยกนี่ก็เอาคุยกันเอาสักครับพี่น้องครับอยากจะเปิดโอกาสให้พี่ให้น้องนี่ได้พูดได้คุยกับทั้งเจ้าของงัวขึ้นมานะครับเนาะนี่
ครับ เอาไปจดเอฟเลยครับ
จดเอฟได้นะครับพี่น้องครับ
ครับ
ใครสนใจไม่มีตำหนิครับ เอา นะครับตัวลูกนี่ก็เกือบ130ด้วยพี่น้องเด้อ
แม่นครับใหญ่เลยครับลูก
ตัวใหญ่แล้ว
ครับ
ต่อไปไปเบิ้งอีกคู่หนึ่งครับพี่น้องครับตั้งว่าคู่นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นงัวที ลูกนี่สวยขึ้นกันครับพี่น้องครับนี่แหละเงาหางใหญ่ๆนี่แหละครับเนื้อหนังหนาๆอยู่ๆย่นๆแดงๆนี่แหละครับพี่น้องครับ มันจะขี่มอไซค์นี่แหละพี่น้อง
<laughs>
เอามาเบิ้งว่าตัวนี้เป็นลูกของพอตัวไหนเนาะครับนี่
นี่เป็นลูกของซุปเปอร์เอ็กครับผม
ลูกของซูเปอร์เอ็กครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้อง โอ้ซูเปอร์เอ็กนี่ครับพี่น้องครับนี่แหละทายาทป๋าเอ็กนะครับขาใหญ่
เชื่องครับ
เดี๋ยวผมมันเบิ้งอันมือผสมมือคลอดกันครับพี่น้องคลอด18เดือนอย่างนี้
ครับ
กุมภา 64 บ่
ครับ 9 เดือนมั้งครับผมเนาะ
หัวเก้าเดือนมันอาจจะกุมภาได้ครับพี่น้องผมเห็นว่าชัดได้นี่นะครับเนาะ
นั่นปะครับแม่นกุมภาป่ะพี่
น่าจะคลอด18กุมภาแหละครับพี่น้อง นี่
ครับ
อ๋อหนูว่าประมาณ9เดือนนั่นวะครับ
แม่ครับก็พ่อไหมครับผม
ก็พอนะครับพี่น้องครับเอาหัวเก้าเดือนคลอดกุมภาได้ครับพี่น้องครับอันนี้เป็นลูกตัวแรกวะครับนี่
แม่ลูกตัวแรกครับผม
ลูกตัวแรกนะครับพี่น้องเด้อของแม่ตัวนี้ครับพี่น้องครับนี่แม่แดงลูกแดงแล้วก็เป็นงัวทีหนังหนาซ่าใหญ่ครับพี่น้องลูกตัวนี้เด้อ กะส้นสูงกะเกือบแต่130เลยละครับพี่น้องครับเป็นงัวที่ย่อยแล้วก็ขาใหญ่นะครับหนังย่นนะครับ
เอา
แล้วก็ลักษณะเด่นนะครับอีกอย่างหนึ่งคือหลังตรงเป็นงัวที่ลำตัวยาวครับตัวนี้เขาตัวนี้ได้เห็นบ่ครับนี่
บอกครับเอ้ยเห็ดครับตัวเห็ดเขาครับผม
อันนี้เห็ดเขาอยู่นะครับเนาะ
ครับ
นี่นะครับนี่เบื้องทายางแล้วครับพี่น้องครับ การเดินนะครับพี่น้องครับบ่มีปัญหาตำหนิขาถกขาถอนบ่มีดอกครับแม่ตัวเองอยู่นี่เอาปล่อยเพิ่นไปตามอิสระซะพี่น้องนี่เงาหางใหญ่บ่ครับพี่น้องจิ้มดำนะครับเด้
ย่นๆครับ
อย่นย่นนะครับเนาะ แม่เพิ่นนี่ผสมไว้ไหมครับตัวนี้
ยังครับกำลังสิขึ้นครับผมจะฮอด
กำลังสิขึ้น
รอบเพิ่นแล้วครับ
ครับผมตัวนี้ก็ส้นสูงกับที่140บวกได้พี่น้องเด้อ
ฮอดรอบครับ ครับ140 บวกครับผม
ตัวแม่เนาะ
เชื่องครับตัวนี้ครับ
เชื่องเต้านมยังไงพลังน้ำนมครับพี่น้อง
ครับแม่เชื่อง ครับ
นี่แหละนมก็บ่มีติ่งนะครับเนาะ
มีนิดครับแต่มีครับ
มีบ่โอ้ที่หนึ่งท่าหลังครับพี่น้องครับนิดเดียว
ครับนิดเดียวครับ
เนาะบ่ใหญ่นะครับพี่น้องครับ
คนสิบ่ค่อยให้ลูกกินนมครับ
ลูกมันใหญ่เหรอครับพี่น้องครับ
แม่นครับบ่ค่อยลูกกินนมเหรอ
นี่เด้อ เบิ่งส่วนท้ายของตัวแม่เพิ่นครับพี่น้องครับนี่เฮากับเบิ่งลูกไปน้ำนะครับเด้อ ส่วน อันนั้นนี่แหละพูด
ถ่ายเงี้ยๆเดี๋ยวครับยังมาหน้าถ่ายอย่างนี้นะคน
นี่นะครับพี่น้อง เป็นงัวทายใหญ่ครับพี่น้องครับย่างหนีตะกล้องนี่ เอานี่นะครับพี่น้องเด้อผู้ใดอยากจะได้ เอาอยากจะได้อยากจะแยกเดี๋ยวคุยกันเอาเด้อครับผมจะเปิดราคารวมให้เอาคู่แม่ลูกซุปเปอร์เอ็กคู่นี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้อยู่ อีโปรโมชั่นไหนครับ เอาเปิดไว้100,000ครับโทรมาต่อรองได้ครับผม
110,000 เป็นโปรโมชั่นต่อรองได้นะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับอันนี้คือจะเฮ็ดโปรโมชั่นให้ลูกค้าครับ ขายเลยครับขายไปผู้พัน122,000ครับแต่ว่าส่งมาได้ขอใบว่าได้ครับ
นี่นะครับพี่น้องครับ
<laughs> อันนี้เลยเฮ็ดโปรโมชั่นให้ครับ
ก็คือเอาอยู่ไกลๆเอาเฮานี่แหละพี่น้องครับ
ครับผม
นี่นะครับผู้ใดสนใจอยากจะได้เดี๋ยวเบื้องต้นไทยคู่นี้ครับพี่น้องครับตัวนี้ ผมพยายามที่นำเสนอให้เห็นชัดๆนะครับลูกนี่หางงหางบักใหญ่เด้อครับพี่น้องนี่ อนาคตก็ถือว่าไปได้อีกไกลอยู่ครับพี่น้องลูกนี่นมบ่มีติ่งมันบ่ครับ
บ่มีครับผม
ไม่มีนะครับพี่น้องครับ
ตั้งแต่ลูกเขามาให้75ครับให้75,000 ครับ
นี่นะครับ อยา
แต่ว่าผมอยากขายยกเหลือตนเพิ่นครับ
กจะขายยกไปน้ำกันเนาะพี่น้อง
แม่นครับผม
นี่เนาะผู้ใดอยากจะได้
พอดีว่าจะไปไหว้พระธาตุพนมครับก็เลยบอกบ่มีไผเมืองครับ <laughs> เลย
เอา ครับเหตุผลที่จะไปไหว้พระธาตุพนมขอถามจักหน่อยนะครับ
ครับผม
แก้บนมันบ่นี่
แม่นครับไปแก้บนครับ
แก้บนเรื่องงัวเนี่ยบ่ครับโอ้แสดงว่าเพิ่นมีหมานเรื่องงัวครับพี่น้องครับทั้งเอสารคามก็คือว่าล่ะพี่น้องก็คืองัวอยู่นี่นี่คันซื้อได้งัวทองก็คือทองอีหลี
แม่นครับ
100% ครับพี่น้องครับชัวร์ๆนะครับเนาะก็หลายๆคนนี่ก็เริ่ม
ครับ
สนใจติดตามฟาร์มเอสารคามนะครับแต่ ก็คือว่าไอ้ท่านผู้ใดอยากจะได้นี่เขาไปติดตามใน Facebook มาอะไรเนาะครับพี่น้องมีงัวมาใหม่มาก่อนก็สิได้ก่อนนะครับพี่น้องเด้อปิดง่ายจบไวนะครับวัวชัวร์ๆนะครับเด้อ อ๋อนี่แหละครับ เอสารคามฟาร์มมื้อนี้มีมาให้ สวยๆครับพี่น้องแม่ลูก2คู่นะครับพี่น้องครับแล้วก็ วัวท้องนะครับอีก2ตัวผู้ใดอยากจะได้มาเอาครับพี่น้องก็อยู่ ติดกับ ตัวเมืองของอำเภอวาปีปทุมนี่แหละครับพี่น้องเลี้ยวซอย ตรงข้ามโลตัสนะครับผมนี่นะ นี่นะครับเจ้าในคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับพี่น้องครับมักตัวใดชอบตัวใดก็พูดคุยทักทายสอบถามมาได้ครับผมเอาเจ้าในคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้นะครับเนาะ
ครับ
ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราบัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง